สวัสดีค่ะท่านผู้ชมฝากกดติดตามช่องน้องเอพารวยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินเอกก็มีเลขซองนะคะเขาถูกมาแล้วแบบ3ตัวตรงๆนะคะ5งวดติดๆนะคะท่านผู้ชม แอดมินเอกก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นแล้วก็เห็นว่าเขาถูกนะคะก็มีนะคะเลขซองนะคะ18787นะคะ แล้วก็เลขปู่578นะคะงวดนี้ท่านให้7557อันนี้บนนะคะล่างให้66นะคะท่านผู้ชมแล้วเลขปู่พัสโรให้86 87 89กั้นนะคะ36อันนี้บนล่างนะคะท่านผู้ชมชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นแล้วก็มาปู่สารคามนะคะงวดที่ผ่านมาให้6 4664นะคะก็เข้านะคะงวดนี้ให้56 62 63เน้น56นะคะ เป็นแนวทางนะคะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะแล้วก็มาที่ คำชะโนดนะคะเขาไม่ขอออกนามนะคะถูกมาแล้ว20งวดนะคะงวดนี้ให้แค่4554นะคะซื้อบนล่างนะคะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะฝากกดติดตามช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ